มาเจอกับช่องในโพธินะพี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
มีข่าวดีนะทุกคน เดี๋ยวผมไปหาคัตเตอร์ก่อนนะทุกท่าน
คนบ้าเห็ดชาแนลนะคะเนาะ สวัสดียามค่ำนะคะ
สวัสดีครับทุกท่านนะ
ลงเอ้ยมานี่แล้วไม่ไปนะมานี่
มีของส่งมาถึงนะฮะ อันนี้ ถึงในโพธิ อันนี้ก็ในโพธินะทุกท่าน เรามาเริ่มจากกล่องเล็กเลยเนาะ กล่องเล็กเนี่ย เหมือนเป็น ข้างใน นะเหมือนเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาแกะลุ้นนะฮะ
มานี่แล้วมานี่แล้ว
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยไม่รู้อะไร วับ เดี๋ยวเราจะ แกะดู เฮ้ย มันมีกล่องข้างในนะทุกท่าน นี่ เป็นเหมือนกล่องอุปกรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งนี่ นี่ทุกท่าน เป็นกล่องแบบนี้ นะเรามาแกะกันดู โอ้โห นี่มันคืออะไรนี่ อันเล็กๆนี่คือตลับเม็ดเหรอ มันคือตลับเม็ดจิ๋ว โอ้โห มันกี่เม็ดอ่ะนี่ โอ้โห น่าจะประมาณเม็ดหนึ่ง โอ้40 เซน40 เซน โอ้ มีตลับเม็ด40 เซน นะ แล้วก็มี <laughs> มันน่ารักมากเลย มีคัตเตอร์ แล้วก็มีไขควงวัดไฟ นะ แล้วก็มีกรรไกร นะทุกท่าน แล้วก็มีไขควง นะไขควงหัวมันอยู่นี่ ประกอบอย่างนี้ ไขควงนะทุกท่าน ชุดไขควง นะชุดไขควงแล้วก็มีชุดหกเหลี่ยมนะท่านผู้ชม มีชุดหกเหลี่ยม นะครับ โอ้ มันคือชุดไขควงชุด อุปกรณ์ต่างๆ ที่สำคัญ มันชอบตลับเม็ด <laughs> มันน่ารักดีทุกท่านตลับเม็ดนี่เล็กนิดเดียว ประมาณ2 นิ้วนะท่านผู้ชมนี่2 นิ้ว เล็กมากเลย เอาไว้วัดอะไรล่ะทีนี้40 เซนวัดอะไรก็ได้อยู่เนาะ โอ้ ตลับเม็ด40 เซน มับเหมือนตลับเม็ดจริงอยู่
ลงเอ้ยมานี่แล้ว
นะปิดไว้เหมือนเดิม อันนี้เป็นกล่องอุปกรณ์ตัวนี้ อ่ะมาลังใหญ่นะทุกท่าน ลังนี้เหมือนมีอะไรใหญ่ๆ แกะกันเลยเนาะ
ไฟเสาเสียสองหลอด
ฮะ
ไฟเสา
มันคืออะไรนี่ โอ้ ขากล้องทุกท่าน มันคือขากล้องเหรอ โอ้ มันคือขากล้องนะท่านผู้ชม อะไรไปถ่ายคลิปอะไรแบบนี้หรือเปล่า อุ้ย ขากล้องใหญ่ โอ้โห มันคือขากล้องแบบ แปลกๆอยู่นะ ขากล้องแบบนี้เราไม่เคยเห็นนะนี่ นี่คือขั้น มันคือขากล้อง โอ้ มันเลื่อนขึ้นได้ด้วย อุ้ย ชักขึ้นไปได้ด้วยทุกท่านนี่ มีแบบหมุนๆขึ้นไปได้ด้วย นี่ โอ้ ขึ้นใหญ่เลย โอ้โห มีระดับน้ำด้วย ระดับน้ำในขากล้อง ฮึบ นี่ ตรงขากล้องมีระดับน้ำ จับระดับน้ำได้ด้วย โอ้โห มันคือขากล้องอะไรนี่ น่าจะไม่ใช่ขากล้องโทรศัพท์นะทุกท่าน มันเป็นขากล้องอะไร โอ้ มีลังอีกข้างใน มีกล่อง มีกล่องอะไรไม่รู้ใหญ่ๆนี่ เดี๋ยวแกะดูก่อนนะทุกท่าน กล่องโทรศัพท์หรือเปล่าหรืออะไร หรือว่าเป็นโทรศัพท์ที่ใส่กล้องอันนี้ โอ้ ลังแตกนิดหน่อยนะทุกท่านนี่ มีลังแตกนิดหน่อยนะฮะ น่าจะแบบอาจจะกระแทกตอนที่ขนส่งมาเนาะ แตกนิดหน่อย เดี๋ยวลองแกะดูของข้างในว่าเป็นอะไรแล้วก็เสียหายหรือเปล่า นี่ลังแตกนิดหน่อยนะท่านนี่ ลังแตกนิดหน่อย มันคืออะไร นี่ทุกท่าน มันคืออะไร ฮะ โอ้
ทำไมมีกลิ่นหมึกออกมา
โอ้ มันเหมือนแม่แรงของรถยนต์เลย ตัวนี้ หอม หอมกลิ่นของใหม่ นี่อะไรนี่ แบตเตอรี่ นี่ก็แบตเตอรี่ มันคืออะไรนอกทีนี้ อันนี้อะไร อันนี้เหมือนจานอวกาศเลย ทุกท่าน เวลาเขา ทำอวกาศนะมันจะขึ้นมาแบบนี้ จานดาวเทียม อะไร อันนี้อะไรนี่ มีแม่เหล็กด้วยตรงนี้ นี่ดูดแม่เหล็กดูดทุกท่าน แม่เหล็กดูดได้ มีแท่งเหล็กตรงนี้ด้วย มีที่ชาร์จให้ด้วย สุดท้ายมันคืออะไร อันนี้คืออะไร มีรีโมทด้วย มีรีโมทด้วยทุกท่าน มันคืออะไร โอ้มันมีถ่านของมันอยู่เดี๋ยวลองใส่ถ่านดูก่อน เปิดตรงไหนทีนี้ เปิดปุ่มไหน รีโมทไหม
ต้องไปชาร์จแบตก่อน
มันคืออะไร ฐานก้อนนี้ไม่มีไฟ ก้อนนี้มีไฟไหม มันต้องเสียบไฟก่อนเหรอ ลองเสียบไฟดูก่อน เสียบตรงไหน ลองไปเสียบไฟดูก่อนนะทุกท่าน หรือว่าเรา ลองตรงนี้เลย เดี๋ยวลองเสียบไฟดูก่อนนะ มันคืออะไรสงสัยมากเลย เดี๋ยวต้องลองนะทุกท่าน ต้องลองเสียบไฟ
โอ้ไฟหน้าบ้านเสียสองหลอด ไม่ดีเลยเดี๋ยวนี้ เขาต้องชาร์จไว้ก่อน
มันไปเปิดตรงไหนโอ้นี่ไง โอ้เจอแล้วเจอปุ่มเปิดแล้ว นี่ไง โอ้
เขาต้องชาร์จไว้ก่อนตา
เจอปุ่มเปิดแล้ว
เจอก็จริงแต่ต้องชาร์จก่อนใช้งาน ต้องชาร์จเอาไว้คืนนึง อย่าไปนู่นทำถึงนู่นเลยนะบ้านเมืองเขาแตกตื่นกลางค่ำกลางคืนนี่เขานึกกับผีปอบเด้อ ไม่รู้เรื่อง
โอ้โห FC รู้หรือยัง นี่ มันคือตัวจับระดับ
เขารู้ตั้งแต่ไม่แกะกล่องแล้ว
เลเซอร์ นะมันคือที่จับระดับน้ำนะทุกท่าน เลเซอร์จับระดับนะทุกท่าน นี่สังเกตดูว่าในตัวผมมีระดับน้ำแล้วตอนนี้ สมมุติว่าเราจะไปทำงานใช่ไหมล่ะ เราก็ใช้เลเซอร์ตัวนี้นะในการจับระดับนะฮะทุกท่านสังเกตดูเห็นไหมนี่มันจะมีสมมติว่างานที่เราต้องใช้ความสูงเราก็ใช้ขากล้อง ขากล้องมันก็ปรับได้ ถ้าสมมุติว่าระดับมันไม่ได้มันจะร้องนะทุกท่านสมมุติว่าผมวางเอียงเนาะนี่เห็นไหมถ้าวางเอียงเนี่ยมันจะร้อง ถ้าวางตรงปุ๊บมันจะไม่ร้องมันมีระดับน้ำโชว์ขึ้นมาอยู่ตรงนี้อยู่นะว่าได้ระดับนะ ไม่ได้ระดับนะ นี่เห็นไหมถ้ามันเอียงนะพื้นเอียงมันจะร้องนะนี่ทุกท่านโอ้โหเดี๋ยวพา FC ไปจับระดับดูก่อนนี่สมมุติว่าเราจะทำบ้านให้เสามันตรงกันเนาะเราเอาตัวนี้ไปวาง
โอเค คลิปนี้ก็
เห็นไหม
ประมาณนี้นะคะ
มันก็จะมีเส้น
สวัสดีค่ะ